สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกครั้งนะคะ กับรายการทานอาหารดีๆไปกับดาว ตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะอาหารดีๆที่ดาวหมายถึงเนี่ยหมายถึงอะไร เป็นอาหารหรูๆหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะคะ เป็นอาหารที่มีคุณภาพดี เป็นมีอาหารคุณค่าอาหารครบถ้วน แล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะกำลังพยายามออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักทำให้สุขภาพเราดีอยู่ เพื่อต้านสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในโลกในปัจจุบันตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรารักษาสุขภาพเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ ดาวตอนนี้เนี่ยดาวรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากจะส่งความมีสุขภาพดี ความรู้ที่เราได้ไปศึกษามาเนี่ยมาให้ทุกๆคนได้ชมและได้ฟังกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหากใครยังไม่ได้กด subscribe หรือกดไลค์วิดีโอเนี่ยช่วยกด subscribe และก็กดไลค์ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามาพูดถึงโปรแกรมที่ดาวกำลังจะนำมาเสนอกับทุกคนดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเรามีเมนูที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือเมนูสลัดถั่วลูกไก่ค่ะ สลัดถั่วลูกไก่ที่เราจะนำมาเสนอเนี่ยนะคะ มีโปรตีนสูงค่ะ แต่ว่าคาร์โบไฮเดรตต่ำ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะทานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ วันนี้เนี่ยอาหารที่เราจะมาทำกันเนี่ยจะมีแค่ สิบถึงสิบห้า ใช้เวลาทำแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสามารถทานได้สองคนหรือว่าเก็บไว้ทานได้สองมื้อเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณหิวนะคะ ทานจบในมื้อเดียวก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ จะอิ่มไปถึงเย็นเลยค่ะ อย่างอย่างดาวทานนะคะ สมมุติดาวทานตอนกลางวันอาหารเป็นช่วงบรันช์หรือระหว่างอาหารเช้ากับอาหารกลางวัน เราจะไปทานอีกทีก็ตอนประมาณสี่โมงเย็นได้เลยค่ะ โอเค สนใจหรือยังคะทุกคน ถ้าสนใจแล้วตามไปชมกับดาวเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกคือถั่วลูกไก่ เอาแบบแบบกระป๋องหรือว่าจะเอาเป็นแบบว่าถั่วแล้วมาต้มไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวคราวหลังจะสอนทำถั่วอีกทีหนึ่ง อย่างที่สองก็คือ rocket หรือว่า spinach นะคะ เป็นผักสลัดที่เราชอบอะไรก็ได้ค่ะ เป็น spinach หรือ rocket อย่างที่สามก็คือลูกเกดประมาณสักกำมือหนึ่งค่ะ อย่างที่สี่คือมะนาว แล้วก็น้ำผึ้งสักหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำมันมะกอกสามช้อนโต๊ะ จะให้ดีที่สุดมันคือต้องใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แครอทหนึ่งหัว พริก พริกป่นนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็เอาถั่วลูกไก่ หนึ่งกระป๋อง ใส่ลงไป หนึ่งกระป๋องก็ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นเราต้มเองอ่ะ ก็ใช้สักประมาณ สองถึงสี่ทัพพีแล้วแต่เลย หลังจากนั้นเราก็เอาเครื่องปรุง มาใส่นะคะ น้ำมันมะกอก สามช้อนโต๊ะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ให้ไม่เอาน้ำมันมะกอกที่ใส่ผมนะคะ อันนั้นทานไม่ได้ แต่เอาน้ำมันมะกอกที่เขาบอกว่าทานได้นะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำน้ำมะนาวนะคะ แต่ว่าน้ำมะนาวเราชอบเราชอบอะไรเปรี้ยวๆ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้แค่ครึ่งลูกทั้งครึ่งลูกเลย แล้วก็น้ำผึ้ง น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะเดียวพอค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการความหวานมากเกินไป ต่อไปเราก็ใช้เกลือนะคะ เกลือที่เราชอบใช้เนี่ยใส่ลงไป ก็คือเป็นเกลือฮิมาลัยสีชมพู แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีใช้เกลือขาวธรรมดา เกลือสมุทรอะไรธรรมดาก็ได้นะคะ ก็สำหรับเกลือแล้วเนี่ยเราใช้ไม่เยอะ เราก็ใช้แค่หนึ่งหยิบมือแค่นั้นเอง แล้วก็เอามาคนๆให้เข้ากันนะคะ พยายามคนให้เข้ากัน มันจะคนยากนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรคนไปเรื่อยๆ แล้วก็พริกค่ะ ใส่พริกป่นลงไปในตอนนี้ได้เลย ของดาวมันดาวไม่มีพริกป่นเราก็ต้องมาหั่นพริกแห้งเอานะคะ พริกป่นค่ะ ก็ ไม่มีพริกป่นนะคะ ก็ใช้พริกแห้งนะคะ อย่างที่บอก นี่ใส่เข้าไปเลย ทีนี้ก็ คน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 ให้เข้ากัน นี่เราก็กลับมาที่ ชิกพีของเรา แล้วเราก็ใส่สลัดล็อกเก็ตลงไปนะคะ แล้วก็ใส่แครอทค่ะ นี่คือวิธีการที่เราทานแครอทนะคะ มันง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้ที่ปอกผลไม้เนี่ยนะคะ ปอกเปลือกก่อนนะคะ เมื่อกี้เราปอกเปลือกไป ปอกเอาเปลือกชั้นนอกออกมาก่อนค่ะ ทำแบบนี้ นี่ ทีนี้เราก็จะได้สีสันสดใสละ หลังจากนั้นก็ขยำก่อนค่ะ ลองผสมผสมมันหน่อยนะคะ มันจะได้เข้ากันได้ดี หลังจากนั้นก็เอาลูกเกดโรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็ น้ำสลัด ที่เราทำไว้เมื่อกี้ เทลงไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ใส่เฟตต้าชีสลงไปประมาณสักหนึ่งร้อยกรัมนะคะ เฟตต้าชีสเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มโปรตีนเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ายังมี dressing เหลืออยู่นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ สลัดชิกพีกับลูกเกดและใส่เฟต้าชีสค่ะ เราก็ผสมผสมกันเลยนะคะ แบบนี้ให้มันดูน่าทาน รับรองค่ะอร่อยมาก แล้วก็สามารถปรับสูตรได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ใครชอบอะไรใครไม่ชอบอะไร ทดลองทำเองได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปทานสลัดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สลัดถั่วลูกไก่ มื้อนี้นะคะ จะได้สองเสิร์ฟ เสิร์ฟหนึ่งเนี่ยจะได้โปรตีน ยี่สิบสอง กรัม แป้งหรือ carb นะคะ ในสลัดถั่วลูกไก่จะมี ห้าสิบแปด กรัมค่ะ โปรตีนอาจจะไม่เยอะมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการโปรตีนเพิ่ม ก็ใส่ชีสลงไปเพิ่ม หรือว่าทานกับไข่ต้มอีกสักลูกสองลูกก็ได้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเมนูอาหารนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ